สวัสดีครับ AppDisqus ครับ ผม Joker Master นะครับ วันนี้ผมจะมา review มือถือเรือธงของ Samsung ครับ เป็นมือถือเรือธงรุ่นใหม่นะฮะ ก็คือ Samsung Galaxy S ห้า ครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นตัวใหม่เลยฮะ แล้วก็ แรม สองกิก กล้อง สิบหก ล้านนะครับ หน่วยความจำภายใน สิบหก กิกฮะ เพิ่มภายนอกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ นอกจากสเปคแล้วเนี่ย ความสามารถเด่นๆของมันนะฮะ ก็คือมันเป็น เอ่อ เป็นเป็นครั้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ Samsung จะกลับมา เอ่อ เน้นเรื่องการใช้งาน แล้วก็เน้นถึงผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะฮะ อันนี้ที่เขาพูดกันนะครับ ก็คือตัวมันเนี่ยมันมี heart rate ฮะ สามารถ วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ครับ ติดตัวมา ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะฮะ เป็นอุปกรณ์ครั้งแรก เป็นอุปกรณ์แรกๆของของโลกเหมือนกันนะฮะ ที่อยู่ในมือถือฮะ เนี่ยครับ อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้นะเนี่ย <laughs> ที่มีตัววัดอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ข้างๆไฟแฟลชนะครับ แล้วก็กล้องรุ่นนี้ สิบหก ล้านเนี่ย ต้องบอกว่าตัวเลขอาจจะไม่หวือหวานะครับ แต่ว่าเป็นกล้องที่ดีที่สุดที่ Samsung เคยทำมาฮะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเรื่องกล้องนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันหน้าชัดหลังเบลอครับ ที่ อาจจะไม่ใช่ของใหม่นะฮะ มันมีแบรนด์อื่นก็ทำมาก่อนแล้ว แต่ว่า Samsung ทำตรงนี้ได้ว้าวมากครับ โอเค แล้วก็ ยู ไอ ด้วยนะฮะ ครั้งนี้ Samsung เปลี่ยน ยู ไอ ใหม่ครับ เป็น TouchWiz ตัวใหม่นะครับ ก็หน้าตาสวยงามขึ้นครับ จริงๆก็คล้ายๆกับ TouchWiz ตัวเดิมนะครับ แต่ว่าจุดเด่นมันก็คือพวก รายละเอียดฮะ รายละเอียดมันดูดีขึ้น แล้วก็เนี่ยครับ การตั้งค่านะฮะ จะเปลี่ยนมาใช้เป็นวงวงกลมแล้ว นี่คือแบบ การแจ้งเตือนนะฮะ เปลี่ยนไปใช้วงกลมแล้ว แล้วก็ส่วนการ จะเปิด Quick Toggle นะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ ใช้ สอง นิ้ว ก็จะมี Quick Toggle มาให้เพียบเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วมาดูการตั้งค่าที่ผมว่าต้องว้าวแน่ๆเลยฮะ เพราะว่า เอ่อ เขาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ การตั้งค่าเปลี่ยนมาใช้แบบ เนี่ยครับ การตั้งค่าเปลี่ยนมาใช้แบบตารางนะฮะ แล้วก็เป็นลักษณะวงกลมๆสวยดีฮะ เอ่อ คนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าต้องปรับตัวนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วใช้งานง่ายครับ เนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดไม่ชอบนะฮะ ก็เปลี่ยนมาใช้แบบแสดงรายการได้ครับ ก็จะเหมือนเดิมเป็น list อันนี้เป็นมุมมองแท็บนะฮะ จะคล้ายๆกับที่ Samsung เคยทำมามาตลอดนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยฮะ จะมีการแบ่งเป็นส่วนๆ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ การควบคุมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ถ้าแบบเป็น list นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเหมือนกับ Android ทั่วไปฮะ เนี่ยครับ ครับ แต่ผมว่าแบบตารางนี้แหละฮะ เท่สุดๆแล้ว เพราะเป็นของใหม่นะครับ สำหรับรุ่นนี้แน่นอนฮะมาพร้อมกับ Android KitKat นะครับ แล้วก็ ความสามารถคือถ้าเกิดเลื่อนมาซ้ายสุดเนี่ยสังเกตว่าจะมี My Magazine เพิ่มขึ้นมานะฮะ My Magazine เนี่ยก็จะว่าคล้ายๆกับ Blink Feed นั่นแหละฮะของ เอช ที ซี นะครับ การใช้งานเหมือนเหมือนกัน แล้วก็สามารถ add นอกจากเรื่องข่าวสารแล้วเนี่ย เราก็สามารถ add เอ่อเนี่ยฮะการตั้งค่า สามารถเนี่ยฮะสามารถเลือกสิ่งที่เราต้องการได้แล้วนะฮะเรื่องข่าวแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มในส่วนของโซเชียลได้ด้วยครับ ครับ แล้วก็ My Magazine ครั้งนี้ใช้ง่ายขึ้นก็คือการปัดแค่ปัดด้านซ้ายเนี่ยก็ My Magazine ก็ขึ้นมาละจากปกติเนี่ยมันจะต้องเลื่อนจากด้านล่าง แล้วก็เหมือนกับการซ่อนนะบางคนไม่รู้เลยฮะว่ามี My Magazine แล้วก็ My Magazine เนี่ยมันสามารถตั้งค่าเพื่อจะซ่อนได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ มาดูเรื่องของ S-Health ฮะ อันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะฮะ ก็คือ เอ่อ เนี่ยฮะ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ครับ ก็ใช้นิ้วนะฮะ แตะตรงข้างๆนะครับ ไม่ใช่ตรงแฟลตนะฮะ แต่อยู่ตรงข้างๆ ข้างๆแฟลตเนี่ยครับ คือเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจ แต่แล้วจะมีไฟสีแดงขึ้นมานะฮะ แล้วก็นิ่งๆ โอ้โห สูงปรี๊ดครับ โอเค เรามาดูกันนะฮะ มันจะสามารถกลับไปดูวันเก่าๆได้ฮะว่าอัตราการเต้นหัวใจเราเป็นยังไงบ้าง อย่างเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยผม เจ็ดสิบสาม ครับ มาซัดไปวันนี้ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า โอ้โห โอเค มันเหมาะสำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพนะฮะ ก็บางคนสำหรับคนที่เป็นโรคความดันหรือว่าเบาหวานเนี่ย ผมว่าเหมาะมากๆ แล้วก็ เนี่ยครับ สำหรับ S-Health ก็แน่นอนฮะ มันสามารถ นับก้าวเราได้ครับ นับก้าวแล้วก็นับการออกกำลังกายรวมทั้งเรื่องอาหารนะฮะ แต่ว่าเรื่องอาหารนี้เราต้องใส่ข้อมูลลงไปเองครับ ครับ ก็ อ่ะ ตรงนี้ Geo Geo New นะฮะ อันนี้เจ๋งมากครับ ก็คือว่า ตรวจสอบภูมิภาคที่เราอยู่ครับ ว่าภูมิภาคเราเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ ภูมิภาคของคุณปกติ แน่นอนครับ เราอยู่ประเทศไทย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในญี่ปุ่น หรือว่าอินโดนีเซียเนี่ย ผมว่า ต้องดูกันทุกวันเลยฮะเนี่ย เพราะเสียวสันหลังฮะ น่าเห็นใจมาก โอเคครับ ก็สำหรับรอบนี้เนี่ย ต้องถือว่า Samsung ให้แอปติดเครื่องมาไม่เยอะนะฮะเนี่ย ให้แค่สองหน้าเท่านั้นเองนะครับ ก็แต่ว่าแอปพวกนี้ก็ถือมีประโยชน์หมดนะฮะ อย่างเช่น Smart Remote นี่ก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะ รุ่นนี้ มันมีเซนเอ่อมันมีเอ่อ ไอ อาร์ อยู่ข้างบนนะฮะ อินฟราเรดครับ พอร์ตสำหรับทำเป็นรีโมทได้ สำหรับรุ่นนี้ หลายๆคนบ่นนะฮะว่า Samsung ใช้พลาสติกอีกแล้ว จริงๆแล้วผมว่ามันก็ดูสวยนะฮะ จะว่าไปมันเหมือนกับเป็นโน้ตย่อล่างฮะ ด้านหลังเนี่ยมันจะทำเหมือนกับลายหนังนะฮะ ก็เหมือนกับโน้ตเลย แต่ว่าเขาเปลี่ยนลายให้เป็นจุดๆนะครับ ข้อดีก็คือมันจะเงาๆนิดนึง มันๆหน่อย ทำให้เวลา เราถือเนี่ยไม่เป็นคราบนิ้วมือ แล้วก็เป็นรอยขีดข่วนได้ยากมากนะฮะ แล้วก็ ไม่เก็บฝุ่นด้วยฮะ ฝุ่นไม่เกาะ โอเคครับ เรามาดูเรื่องนี้ดีกว่าฮะที่เราที่ทุกคนสนสนใจกันนะฮะว่าเรื่องสแกนรอยนิ้วมือเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ่าเนี่ยครับสำหรับรุ่นนี้มาด้วยตัวสแกนรอยนิ้วมือนะฮะ ก็เนี่ยผมตั้งไว้แล้วหนึ่งลายเนี่ยหนึ่งลายนิ้วมือนะฮะเราสามารถเพิ่มได้สูงสุดคือสามนะครับ ครับ เนี่ยหนึ่งลายนิ้วมือเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้โดยกดกดกดบวกตรงนี้นะฮะ อ่ะอันเนี้ยมันจะให้เราใส่รอยนิ้วมือเพิ่มนะครับ ก็ จริงๆแล้วเขาออกแบบมาเนี่ยให้เราใส่ได้หลายครั้งเนี่ยเพื่อที่จะว่า ให้เราสแกนย้ำๆด้วยความแม่นยำนะฮะแต่บางคนก็บอกว่าสามารถเพิ่มรอยนิ้วมือได้หลายๆนิ้ว จริงๆก็สามารถทำได้เหมือนกันฮะแต่จริงๆก็เพื่อความแม่นยำมากกว่า และขอบอกนะฮะเรื่องสแกนรอยนิ้วมือเนี่ย เออมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับทาง Apple นะฮะแต่ว่าสแกนรอยนิ้วมือของ Samsung เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะฮะที่ PayPal ให้การยอมรับครับว่าเรื่องความปลอดภัย โอเคครับ เรามาสแกนดูนะฮะ โอเคเนี่ยได้แล้วนะครับ ครับ ให้อยู่ตรงกลางๆนะฮะ แล้วก็อาจจะเฉียงนิ้วนิดนึง เนี่ยครับ เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยครับ ผมไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ เนี่ยครับ ให้ลูบลงไปเลยนะฮะ บางทีบางคนอาจจะยกนิ้วขึ้นมานิดนึง เหมือนผมเมื่อกี้ฮะ ยกนิ้วขึ้นมาหน่อย โอเคได้แล้วนะฮะ ก็คือเป็นลายนิ้วมือที่สองนะครับ โอเค แล้วเราก็ออกมานะฮะ แล้วก็ไปส่วนของล็อกหน้าจอได้เลยครับ เนี่ยครับ ล็อกหน้าจอเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ผมตั้งเป็นล็อกหน้าจอด้วยรอยนิ้วมืออยู่แล้วนะฮะ ก็ข้ามนี้ไปเลย แล้วไปดูที่การล็อกหน้าจอกันนะครับ นี่ครับ ปิด โอเค ปิดหน้าจอนะฮะ แล้วก็พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยฮะ มันจะให้เราใช้สแกนรอยนิ้วมือแล้วนะฮะ มาลองสแกนกันดูครับ ครับ ก็ได้แล้วฮะ ไม่ยากครับ ง่ายๆ สำหรับความแตกต่างของรุ่นนี้จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งฮะที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือการปรับหน้าจอเป็นขาวดำเพื่อประหยัดพลังงานนะฮะ อันนั้นคืออยู่ในโหมดเนี่ยฮะการประหยัดพลังงาน จริงๆการประหยัดงานการประหยัดพลังงานของ Samsung มันมีมานานแล้วนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้มันมีโหมดใหม่ฮะคือโหมดประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับ เนี่ยครับ ก็คือจะทำให้หน้าจอเป็นขาวดำนะฮะ แล้วก็แต่ว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันได้นะครับ อย่างเช่นพวกโซเชียลต่างๆเนี่ย เนี่ยฮะแบตผมเหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกใช้ได้ตั้ง สิบเอ็ดจุดหก วัน แต่ก็ไม่ได้โม้นะ เพราะว่า Samsung บอกเองว่าแบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามารถใช้ได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ ในโหมดนี้ครับ แล้วโหมดนี้ ก็สามารถใช้งาน Wi-Fi หรือว่า ใช้ Data อินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ฮะ ที่เราตั้งไว้เราลบทิ้งได้นะครับ ครับ มันสามารถตั้งเมนูลัดได้หกตัวนะฮะ แล้วแต่ละเมนูเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามนี้ฮะว่ามันมีอะไรให้เราเลือกบ้าง ก็มี Twitter นาฬิกา บันทึกเสียง สมุดบันทึก เครื่องคิดเลข ไลน์ Chat on Facebook Google Plus นะครับ อ่า ผมจะเลือกนะฮะ ก็เลือก Facebook ครับ อันนี้เลือกเป็น Chat on แล้วกัน แล้วก็เครื่องคิดเลขแล้วกันอะไรเงี้ยฮะ เลือก ไลน์ ได้นะ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ลง ไลน์ ไว้นะครับ เนี่ยฮะ มีแจ้งเตือนด้วยครับ ว่ามีคนส่งถึงเรา แปด คน แปด ข้อความนะครับ โอเค เข้า Facebook ดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ เราสามารถใช้งาน Facebook ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าภาพเป็นขาวดำฮะ เนี่ยฮะ ใช้งานได้ปกติครับ เป็นขาวดำครับ ใช้งานได้เหมือนกับหน้าจอปกติทุกอย่างนะฮะ แต่แค่เป็นขาวดำเฉยๆ ผมว่าเหมาะมากนะฮะ สำหรับคนที่ต้องการประหยัดพลังงาน และผมว่ามันเก๋ดีนะ เวลาเราเล่น Facebook ขาวดำเนี่ย เท่ครับ เท่ โอเคครับ ก็เนี่ยฮะ อย่างเช่น ตั้งค่า โหมดตั้งค่านี่เห็นไหมฮะ เราสามารถใช้ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ เอ่อ เนี่ยฮะ ใช้เครือข่ายได้ เปิด จี พี เอส ก็ได้นะครับ ปรับเสียงปรับความสว่างได้ ในโหมดนี้ แล้วเราไม่จำเป็นต้องรอให้แบตน้อยไงฮะ เราสามารถเปิดได้เลย อย่างเช่นเราแบตเยอะๆ เราก็สามารถเปิดได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้แบตน้อย แล้วก็เวลาต้องการปิดนะฮะ ก็นี่ฮะ ปิดโหมดประหยัดพลังงานสูงสุด เนี่ยฮะ ปิดแล้วก็จะกลับมาในหน้าปกตินะฮะ ใช้งานได้เหมือนเดิม หนักมากเลยฮะ ผมถือมือถือข้างหนึ่งแล้วก็เล่นข้างหนึ่งเนี่ย โอ้โห สำหรับมือถือที่ใช้ถ่ายทำตัวนี้นะฮะ ก็คือ Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์ นะครับ โอ้โห หนักมากฮะ ถือแล้วกล้ามขึ้น มือสั่นเลยครับเนี่ย โอเค รุ่นนี้ก็รองรับ แอล ที อี นะฮะ ก็อย่างว่าครับที่คนบ่นกันเยอะว่าทำไมไทยต้องสองมาตรฐานนะครับ ตอนนี้ Samsung ก็ไม่สองมาตรฐานแล้วฮะ เอาตัว Snapdragon มาขาย ก็รองรับ สี่จี บ้านเราครับ แล้วก็ฟังก์ชันหลักๆ อีกเครื่องอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือตัวนี้มันกันน้ำครับ แต่ว่าคุณต้องระวังนิดนึงนะฮะ ฝาต่างๆที่ต้องปิดให้เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยครับ ต้องปิดแน่นๆเลยนะครับ ระวังน้ำเข้า อันนี้ผมปิดสนิทแล้วนะฮะ ซึ่งจะทดสอบการลงน้ำให้ดูนะฮะ เตรียมไว้แล้ว มือผมสั่นอะ <laughs> โอเคครับ จะเอาลงน้ำนะฮะ ก่อนลงน้ำก็ควรจะเปิดอะไรสักอย่างนะฮะ เพื่อจะได้รู้ว่ามันทำงานอยู่เวลาลงน้ำไปแล้ว เปิดเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับโอเค คลิปอยู่ไหน อ่า ก็ครยันป๊อปแล้วกันครับ อ๋อผมไปปิดการหมุนหน้าจอไว้อยู่ โอเค เนี่ยครับ เล่นอยู่นะฮะ เอาแล้วนะครับ จริงๆผมเสียวทุกทีเลยนะที่จะลงน้ำเนี่ย เอาแล้วนะฮะ ลงมาแล้วครับ มือผมก็โดนไปกดปิดพอดีฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้มือไปโดนปิดโดนเนี่ยผมเสียวเลยเนี่ยผมนึกว่าเครื่องเจ๊งไปแล้ว <laughs> ก็กันน้ำได้นะฮะ ไม่เห็นน้ำจะเข้าตรงไหน เนี่ยครับ น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยครับ จุ่มมิดนะฮะเนี่ยน้ำครับ เนี่ยครับ มือโดนอีกแล้ว มือโดนเลยเลยครับ อ๋อ มันโดนน้ำหนักของน้ำฮะ ทำให้ปิด เนี่ยครับ ก็ยังเล่นได้ปกติฮะ ไม่ได้เสียนะครับ หน้าจอไวมากฮะ โดนน้ำก็เหมือนจะกดหน้าจอ <laughs> เนี่ยครับ สรุปว่ากันน้ำได้จริงฮะ ไม่มีปัญหาครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ พอผมแกะฝาออกมานะครับ หลังจากที่จุ่มน้ำไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันไปไม่ถึงตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กันน้ำแต่ว่าแกะฝาหลังได้นะฮะ ก็เสียวไส้พอดูครับ สังเกตว่าฝาหลังเนี่ยจะมีซีลยางอยู่นะฮะ ไม่ให้น้ำเข้าไปถึงได้ ก็น่ากลัวเหมือนกันครับว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดซีลยางพวกนี้มันเสื่อมหรือเปื่อยเนี่ย มันจะกันน้ำได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเนี่ยครับของใหม่แกะกล่องก็คือน้ำไม่เข้าครับ แต่สังเกตว่าน้ำเนี่ยก็เข้าไปลึกเหมือนกันนะฮะ เกือบถึงเลยฮะเนี่ย แต่โดนซีลยางกั้นไว้เฉยๆ อืม ก็ ตามสเปคนะฮะ มันสามารถจุ่มลงไปในน้ำได้หนึ่งเมตรนะครับ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ ก็เอาไว้แบบ เผื่อไว้อุบัติเหตุดีกว่าครับ ถ้าเกิดมันไม่ไม่เปียกน้ำก็อย่าไปทำให้มันเปียกเลย <laughs> เสียวไส้ฮะ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะ กันน้ำได้แน่นอนครับ โอเค ไว้เจอกันในบทความreview เต็มๆนะครับ สวัสดีครับ